นะคะมูลนิธิโครงการสอบวัดทักษะวิชาการและโอลิมปิกนานาชาติ จัดมหกรรมวันการศึกษาแห่งอนาคต เพื่อยกระดับการศึกษาปัจจุบันให้เท่าทันยุคสมัย และส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ที่ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมบรรจงบุรี สุราษฎร์ธานี มูลนิธิโครงการสอบวัดทักษะวิชาการและโอลิมปิกนานาชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย และสถาบัน Easy Rich International จัดงานมหกรรมวันการศึกษาแห่งอนาคต ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีดอกเตอร์พัฒนะพัฒนาทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธี โดยมีครูและนักเรียนจาก ยี่สิบ โรงเรียนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเข้าร่วม
ภายในงานครับมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาต้นแบบการเรียนรู้และเสริมทักษะด้าน อีสปอร์ต การอบรมเชิงปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์ การ coding หุ่นยนต์ การแสดงผลงานการแข่งขันด้านหุ่นยนต์ที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ การสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ และบูธการศึกษาการทางเลือกรูปแบบใหม่ ซึ่งทุกกิจกรรมครับถือเป็นการส่งเสริมต่อยอดทักษะทางวิชาชีพในอนาคตให้แก่นักเรียนได้อีกด้วยครับ
ทั้งนี้มหกรรมวันศึกษาแห่งอนาคตจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมครูนักเรียนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน อีกทั้งยกระดับการศึกษาปัจจุบันให้เท่าทันยุคสมัย ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความสามารถ และส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน
กีฬาชนิดนี้ขึ้นมานะครับทำให้นักเรียนจากที่เป็นคนที่อยู่หลังห้อง เป็นคนที่เรียนไม่เก่ง วันนี้น้องๆเขาเป็นคนที่เรียนเก่ง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ไม่ใช่เฉพาะวิชากีฬาอีสปอร์ตอย่างเดียวนะครับ ไปทำให้วิชาอื่นก็เก่งไปด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีความรับผิดชอบ แล้วก็ประกอบกับคุณครูก็มีความเข้าใจ ผู้ปกครองก็ให้การส่งเสริมนะครับ แล้วก็ประกอบกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาฐานเองในปีการศึกษานี้นะครับ เราจะส่งเสริมให้กีฬาอีสปอร์ตเนี้ย ไปจัดในศิลปกรรมนะครับของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาฐานด้วยนะครับ เพื่อส่งเสริมให้เขาได้ต่อยอดพัฒนานะครับทั้งวิชาชีพนะครับ แล้วก็ทั้งการเรียนรู้นะครับให้เจริญแล้วก็ ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับ ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนของเรานั้นได้พัฒนาต่อยอดในกีฬาชนิดนี้ไปสู่ในระดับนานาชาติต่อไปนะครับ
ประโยชน์ครับได้ทักษะเกี่ยวกับด้าน อีสปอร์ตครับเพื่อนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันแล้วก็ยังได้ทักษะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วยครับนำไปสามารถปรับใช้ในการเรียนแล้วก็ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ครับแล้วก็ยัง ศึกษาต่อไปขั้นมหาลัยได้ด้วยครับ แล้วก็ทางด้านอาชีพนะครับก็อย่างเช่น จะไปเป็นโค้ชหรือไปเป็นนักกีฬาอะไรประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ยัง